สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ 4EVE Vlog EP 28 นะคะ 4EVE บุกจตุจักรเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งตัวจ้า ก็คือนี้มีคนขอมานะคะ ก็เลยจัดให้นะคะทุกคนก็สำหรับ 4EVE บุกจตุจักรนะจ๊ะ บอกว่ากับภารกิจ Mix and Match เสื้อผ้างบจำกัด ให้สวยมั่นใจเป็นสไตล์ตัวเองนะคะทุกคนจะบอกว่าคิดถึงมากเลยนะสำหรับ Vlog นะคะมาค่ะมาดูกันนะคะทุกคนว้ายมาแล้วนะคะทุกคนคะไปค่ะเริ่มเลย1ปีที่แล้วค่ะ 1 2 3 ไป
วันนี้นะคะที่ทีมงานให้ทุกคนไป mix and match เสื้อผ้าสไตล์ตัวเอง ซึ่งของทุกคนให้งบแค่700
ด้วยงบ700 บาท
ตัวข้างบนนี้เท่าไหร่เหรอคะ 750 เกินงบอ่ะ
เกินงบ
3 ตัว500อุ้ยเขาให้ฟรี
เฮ้ย
อุ้ยเราเห็นโปสเตอร์
โลด
เยี่ยมมันนั้นก็น่ารักอ่ะน่ารัก
อุ้ยชอบแว่นมาก
พี่ไม้ได้อะไรมาบ้าง ลูกชิ้น
<laughs>
ปลาหมึกบอกเลยอร่อย ยังไม่ได้กินแต่อร่อยไว้ก่อน
เอ๊ะของกินนี่ <laughs> คือแบบว่าเลิศมากเลยนะคะงบจำกัด700 บาท
One day with 4EVE
จะไงคะคนเลิศคนเก๋สะบัดผมไปหนึ่งทีเลิศ นี่ก็โชว์เอวกันเลยนะคะ เต้นรอ <laughs> น่ารักมากขออนุญาตกินน้ำ
แมน
แลน
เดี๋ยวหยุดรอดูก่อน
โอเคโอเค
<laughs> คนแซ่บคนเก๋ ฮอตชอต
Oh my god. Oh my god.
คุณเป็นใคร
4EVE you know
คุณเป็นใครนี่
4EVE.
มาทำอะไร ไม่ร้อนจังเลยทำไมคนอื่นมาช้าจังเลยอ่ะ บอกว่านัดตี
โอ
5ทำไม้มาบ่าย 2ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้ โอ้ยพี่ไม้ สวยมากคนของใจสวยมากสุดๆสวยมากสวยมาก
เอ๊ะทำไมมันคนละธีม
เอ๊ะ
เอ้า เอ๊ะ เอ้า
เอ้า
เอ้า งง อะไร
<laughs>
ทำไมเขามาสวยคนเดียว
เออ
พวกเธอก็สวยไหม
ออกกำลังกายแอโรบิกแล้วหนึ่งไป
เฮ้ย TikToker TikToker
Slow motion เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเสื้อคู่เหรอ
Slow motion
สารานยองเอ้ยวันนี้เขาใส่เสื้อคู่เหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นแก๊ง
เฮ้ยเว้ยกันด้วยกัน
อ่าเลิศ
มานาคนที่แต่งตัวเยอะที่สุดจริงเอาละเอาละ
ยังไม่มาเติมลิฟต์อยู่บนรถหรือเปล่า
อ่า
ก็คือ โอ้โห
อ่า
คือตัวมันยังไม่มาได้เลยเสียงมันมา
<laughs> เลิศ กับพัดของเขานานน่ารักมาก
โอ้ยร้อนเร็วเร็ว
<laughs>
อะไรนะอะไรนะร้อนร้อนสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วค่ะ
โอ้ยวันนี้แต่งตัวแล้วสรุปอะไรเนี่ย เรามาสายออกกำลังกาย
อ่า
ใช่เหรอ เรามาสายแบบ Y2K
มันยังไง
ไหน
ของจริงมันซ่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เออยังไง
เดี๋ยว
ยังไง
มันโป๊หรือเปล่า
อ๋อ นี่ไง
อ่า
อ๋อ ใส่วาโก้มา
อ่า
ใส่ อุ้ย
เอานี่ก็ใส่กันทุกคนนะอยู่
ใส่ใส่มาหรอใส่
อ่า
ไม่ได้อยากจะพูดเยอะ ทำไม
อะไรสีสวย
อ่า
สีสวย
วันนี้มันแบบมันแปลกๆตา
ชิวๆนะ
ปังไม่ไหว
วันนี้ทำไมเราอยู่ outdoor ปกติเราจะอยู่ในสตู้เกิดอะไรขึ้นคะพี่ทีมงาน
วาโก
เพราะว่าวันนี้เป็นวันพักผ่อนของ4EVE
แต่ว่าให้กลับบ้านได้
พักผ่อนจริงหรือไม่
วันนี้เราจะให้สาวๆ ไปช้อปปิ้งที่ตลาดเพื่อ mix and match เสื้อผ้าใหม่
โอเค โอเค
อ่า
ช้อปปิ้งไม่เป็นไรแต่ว่ามี
ตังไหมคะ
งบให้ไหม
มีให้คนละ700 บาท
อ่า งบหมดแล้วคนละ700โอ้ฝนตก
ค่ะทุกคนเมื่อกี้ฟ้าฝนได้ยินว่าแบบเฮ้ยวันพักผ่อน4EVE จะได้ไป outdoor เป็นไงล่ะฝนตกตกตกก็เลยแบบย้าย
จริง
<laughs>
location พูดนิดหน่อยบอกว่าไม่ว่าฝนจะหนักแค่ไหนบอกเลยก็หยุดการพักผ่อนของ4EVE
อ่า
ไม่ได้หรอกค่ะใช่ไหมตาออม
เออจริงค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเห็นพวกเราใส่วาโก้กันมาสวยๆนะพี่ทีมงานก็เลยมาชวนทำกิจกรรมสนุกๆกันโดยการจะให้ทุกคนเนี่ยไป
<laughs> จริงค่ะ
mix and match เสื้อผ้าสไตล์ตัวเองเป็นแบบสไตล์ไหนก็ได้เราเลือกได้เลย
ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เห็นเราใส่วาโก้นี่คือคอลเลกชันใหม่นั่นก็คือวาโก้มูนั่นเองนะคะ
ปังมาก
สาวๆมักจะชอบมีปัญหาเวลาเราไปเลือกพวกบาร์เนี่ยเราจะต้องเลือกพวกแบบคับ
ขายเก่งมากเลยนะ
A คับ B ไซส์ S มันยากใช่ไหมคะ
เรื่องไซส์
ใช่
แต่ว่าวาโก้มูคอลเลคชันใหม่ของเขาเขาได้ทำ Smart Size ขึ้นมานั่นก็คือ
อ่า
S M L ก็คือเลือกไม่ยากก็คือเลือกตามไซส์เลยแล้วใส่
โลด
ดีนะ
เลิศเลิศเลิศนี่
อ่าเสื้อก็ม
ด้วยอันนี้ก็วาโก้เหมือน
ี
ใช่
กัน แต่
โอ
นุ่มมากถูกต้องใส่สบายสุด
้ สวยมาก
นี่มีคิดไว้แล้วนะว่าแบบไปนี่คือจะไปเลือกซื้ออะไร
อ่า
ทำกันบ้าน บอกเลยว่าวาโก้เนี่ยรู้ใจเพื่อนสาวคิดมาเอาใจสาวและใส่
โส
เพราะว่านี่ไงแต่ละคน
ด
match ง่ายมาก
ใช่แล้วไม่เหมือนกันสักคนเลยนะ
นี่ ใช่ match ได้หลายสไตล์เลย
โล
และสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อวาโก้ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ด โลด
Do it your mood fun ทุก mood good ทุก feel
เก่งอ่ะขายเก่งมากก่อนไปช้อปปิ้งแบ่งทีม แบ่งทีมโจลินตาออม พี่ไม้อ่า
อุ้ยนี่อะไรกับชนะนะ
อ๋อ
พร้อมมากพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วงั้นเราไปเจอกันเลยกับการช้อปปิ้ง
โอ้
ทุกคนตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
Happy
ฝนตกพายุเข้าด้วยแบบ
ตก
อ่า
จริงไปลงไปทุกคน ลงมาหลบฝนก่อน
อ่าฝนตกฉ่ำเหรอวันนี้
ตอนนี้เราก็กำลังหาที่หลบฝนกันอยู่นะฮะโอเนรุ โอเนรุพูดได้แค่นี้แหละ
เอ้ยคนเกาหลี
โอนิจ้า
เงย
ไม่หยุดเลยเด้แทนนี่วันนี้เราจะทำภารกิจสำเร็จไหม
<laughs>
Of course เธอว่าฉันเป็นใคร
อ่า
เนี่ยฉันจะซื้อไฟประดับต้นคริสต์มาส จะเอาไฟคริสต์มาสจะเอาไฟเป็นอะไรอ่ะ
เป็น
เธอรู้ไหมว่ากระจกนี้คือกระจกวิเศษ
<laughs> ผิดโจทย์
ไหน
เอ
เห็นไหมหน้าไม่เหมือนกัน
๊
นี่หน้าสวยนะหนึ่งค่ะ
<laughs> น่ารัก ฮะกระเป๋ากรรมการ
กระเป๋าโค้ช และตอนนี้เราก็อยู่ที่ชาทูชามาร์เก็ตนะคะซึ่งเราจะเริ่มภารกิจเดี๋ยวไปดูกันเลย
กระเป๋าโค ช โลด เย้หายฝนตกแล้วเหรอ อ่า
เอาตรงๆไม่เคยมาจตุจักรเลยอ่ะ
อุ้ยครั้งแรกเหรอลูก ในวันที่ฝนตกนั้น
ฉันเจอร้านนี้ตัวละ100เอง เป็น feel แบบวินเทจนะคะทุกคน
ว้าว
ราคาแบบหลักร้อย
ดีงามอ่ะ
นี่ ฉันถูกใจตัวนี้มาก ฮุลาฮุลา อียาอียาไปเที่ยวเลย
เธอแล้วปีนี้ก็คือน้องได้ร้องเพลงฮุลาฮุล่าเธอคือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย Destiny ปังไม่ไหว
เดี๋ยวเราเดินไปดู ร้านอื่นๆต่อ
เก่งมาก
อุ้ยแต่ร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เราจะมาปลุกความเป็นสไตลิสต์ในตัวคุณชอบอันนี้นะ
ยังไง
เพราะว่าแบบมันมี
อ๋อ
see-through ไง เพราะเราเป็นคนแอบแซ่บ
สุด
เกินงบ
ๆเกินงบอ่ะ
ก็ตัดใจเลย
อะไรแต่ละคนแนวทางแต่ละคนประมาณไหนที่วางแผนไว้
ผมอยากได้เสื้อกั๊กหรือไม่ก็แขนกุดสักตัว
อ่
ใส่แบบสบายๆชิล
เอาจริงว่าไม่มีอะไรในหัวเลยเหมือนแบบเจอร้านไหนถูกใจแล้วก็เดี๋ยวเข้าแล้วกัน
า อ่า
จริงเหรอซื้ออะไรกินก็ได้ใช่ไหมใช่
สรุปก็คือซื้อเสื้อ200อีก500คือของกิน
ไหน
เลย
เธอฉันมีอยู่แล้วฉันจะซื้ออีกทำไม ดูก่อน
ลองก่อน
ทุกคนมาดู
อุ้ยออมแต่สวยจริง
ว้าวเออสวยจริง
แล้วทำไมเรียกแต่ชื่อกูแป๊บนึง
ไม่มันเข้ากับมึงไงออม99เอง
เฮ้ยมวยเฮ้ย เฮ้ยโจ มันต้องหน่อยหน่อยไหมอุ้ยอันนี้ก็
ดูไหม
ว้าวถูกใจเยอะเนาะ
ดูดี เสื้อผ้ามันเยอะเกินไปอ่ะมันเลือกว่าเธอกันมันเยอะเกินไปหนูว่า เราจะจบที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดไหม
<laughs> เสื้อลูก
นี่ทุกคนก็คือว่าอันนี้พี่แฮนพาเดินเข้ามาแล้ว
เออสวยสวย
เจอตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อะแล้วแบบราคาถูกมาก150เอง
โอ้เออแนวนี้เหมาะกับพันไอ้ยนะเออแนวนี้เหมาะกับพันมาก
ทุกคนคะ หนูจะไปร้านเครื่องหัวที่หนูต้องการ อันนี้เท่าไหร่คะ39อันหนึ่งชิ้น
อืมมาแล้วหนึ่ง เออใส่ไปเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ค่ะทุกคน39 บาท
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วค่ะคือร้านเนี้ยพันเป็นคนหาเป็นคนดูแต่กล้วยออกมากับกางเกงตัวนี้
เลิ ศ
ประเด็นคือเข้ากับเสื้อมากนะ
ปังมาก
เห็นลายไหมลาย
ไม่เป็นไรด้วยกันไปเลยละกัน
เออ
แล้วก็ก่อนจะตามกางเกงได้แหวนมา2 วง
สวัสดีครับทุกคนเราได้หรือยัง
เลิ ศ
ยัง
<laughs>
แจ็คเก็ตเสื้อเชิ้ตไฟอ่ะ
โอ
โทษนะคะ ตัว้ข้างบนนี้เท่าไหร่เหรอคะตัว750 750หรอเกินงบ
อ่า เอ้ย แว่นเราหนึ่ง
พี่คะอันนี้คือราคาประมาณ39
39 บาท
ถูกมาก
อันนี้ก็
เฮ้ยน่ารักว่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะเพื่อนโกโจอ่ะ
อ่า
เออว่ะโหวต ให้โหวตในใจเฮ้ย
อันไหนสีอะไร
ทุกคนพูดสีนี้ยกเว้นคนนี้ ที่เขาเลือกสีนี้ ไปแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ทุกคนพูดสีนี้ยกเว้นคนนี้
อ่า
ที่เขาเลือกสีนี้ไปแล้วค่ะของชิ้นแรกนะคะที่โจเลือกแทนเราสุยเพื่อนอยู่บอกว่าถ้าซื้อ2ชิ้นมันก็จะลดไง
อ่ะฉันเอาอันนี้แล้วก็หารกันคนละครึ่ง
อ่า
ได้78หาร2ได้เท่าไหร่คะทุกคน
ค่ะเท่าเดิมเท่าเดิม <laughs> อ๋อ
หลอกยก เดี๋ยวนะไหนมึงบอกมันลดเดี๋ยวนะทุกคนคือแม่งอันละ39 บาทแล้วบอกว่ามึงสองอันมันลดนะเท่าไหร่เหลือ18 บาทแต่ว่า78หาร2เท่ากับ39มันลดตรงไหนวะ
ต่อไปนะคะเราไปดูเสื้อผ้ากันค่ะทุกคน
อ่าหลอกล่อสำเร็จ อย่าถ่ายนอนนะ <laughs> อ่าชอบแบบนี้
ตัวนี้150 บาท ใช่เหรอคะ
อุ้ยน่ารักจัง ว้าว
ฝากร้านนะคะ IG
ฝากร้านน่ารักจัง
saleable_shop2 ขอบคุณค่ะ ก็ตอนนี้เราได้เครื่องหัวได้เสื้อ
เฮ้ยขอบคุณนะน่ารักมากเลยอ่ะ
เงินตอนนี้ฮาน่าใช้จ่ายแค่39 บาทนั่นเองนี่เห็นชุดด้านในด้วยวาโก้แมทสีสวยมาก
โลด โอ
เดี๋ยวไปดูท่อน้ล่างกันนะคะ แล้วก็อ c เซสซอรี่นิดๆหน่อยๆ ไปดูกันนะ
เลิศอ่ะ
ตอนนี้นะคะพันก็ของลุคใหม่แล้วก็คือ
โอ้เท
โดยรวมลุค่นี้แล้วอันนี้150แล้วก็กางเกง150ก็รวมเป็น300ยังเหลืองบอีก400เพราะฉะนั้นคุ้ม อุ้ยพี่แฮนดูเท่
เท่มาก
ไอหมดไป300
อุ้ยคนละ feel เลยอ่ะ
ฉันหมดไป 39 บาท ฉันได้แค่เครื่องหัวเพราะว่าตัวนี้เขาให้ฟรีฟรีฟรี
ปังมาก ฟรี เลิศ
ไปขออะไรอ่ะ เปล่าเขาก็แค่ให้ฟรีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม
โอ้น่ารักอ่ะ
ฟ้า
เอ้ยเอาเรื่องง่วงเหรอ
ม่วง
อ้าว
เฮ้ยทุกคนเราแบบ
<laughs>
รู้สึกเสียเวลามากเลยอ่ะทำยังไงดีอุ้ยแต่ความจริงกางเกงก็สวย
ค่ะตอนนี้กำลังคิดว่าจะเอาตัวนี้ไปแล้วก็หาข้างล่างเพิ่ม
อ่า
เท่าไหร่นะคะ
แป๊บนึงนะอ๋อชอบสีม่วงเหรอคะ
นี้อุ้ยแต่
อ่า
ตัวนี้เขาให้ฟรีฟรีฟรี เขาไปใช้ทริคอะไรไปขอ
ฟ้า
เอ้ยเอาเรื่องม่วง
ม่วง
แต่ออมเรื่องม่วง
คือทุกคนเราแม่
<laughs> ก็คือแล้วแต่เลย
รู้สึกเสียเวลามากเลยอะทำยังไงดี
อ๋อ
อุ้ยแต่ความจริงกางเกงก็สวย
ค่ะตอนนี้กำลังคิดว่าจะเอาตัวนี้ไปแล้วก็หาข้างล่างเพิ่ม
อ๋อ
เท่าไหร่นะคะ
เลิศ
ลดได้ไหมอ่ะ
350หรอคะ
โอ
พี่ใจดีจังเลย ถ้าลดตัวนั้นเหลื้อ550ได้ไหม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอาเรากับออมมาอยู่ด้วยกันอะถามจริง เป็นพวกแบบสวยไหมสวยซื้อเลยเอาอย่างเงี้ย
สวย ชุดแบบว่าพี่นิดลุกนะทุกคน
สวยไม่มีใครห้ามใคร
ใครที่สนใจนะคะ มาซื้อร้านนี้ได้นะคะ vasaa_shop
เลิ
ค่ะน่ารักมากทุกคนเป็น
ศ
feel แบบสดใสนะคะ สามารถ match กับวาโก้ของเราได้แบบสุดๆเลยสวยมากเราได้ชุดเราได้พอตอนนี้เราเหลือตังค์ประมาณ120
เลิ ศ
บาท หนูโดนไป
อ่า
550 ค่ะ ก็คือเสื้อกับกางเกง
ส่วนเราโดนไป 350 ค่ะซื้อเสื้อ
ปังมาก เลข350นะคะของ
ตอนนี้เราก็ได้อ c เซสซอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็พี่ไมค์เลี้ยงค่ะทุกคน พี่ไมค์เปย์ฉัน
อ๋อ
เขาเปย์อ c เซสซอรี่ฉันเขาเปย์สร้อยอันนี้
เลิศ
ค่ะตอนนี้เราก็เดินมาเจอสิ่งที่น่าสนใจที่เรียกว่าเฉาก๊วยนมสด
เอาเฉาก๊วยนมสดหนึ่ง
เลย
หวานน้อยค่ะ
250คนละ40เป็น290และอันนี้อีก
อ่า
ไม่รู้คิดเลขโง่อะไรนะ
ทำดีลูก อุ้ยหมวกน่ารักมาก น่ารัก
ได้เอาอะไรดี
เอ้ยก็น่ารักนะ
เออหมีน่ารักนะ น่ารัก อุ้ยแว่นน่ารัก อุ้ยชอบอันนี้ อ่า
อุ้ยโจนี่น่ารักมากเออ
กางเกงสวยอะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะแต่เกินงบแล้วอ่ะ
250
ตอนนี้เหลือแค่100 กว่าบาทแต่ตัวนี้มัน250 ใช่ก่อน
นี่ซื้อกางเกงมาแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ
แต่ว่าฉันเห็นนี่มันน่ารักไง
แต่ว่าเธอจะใส่สองตัวซ้อนกันไม่ได้ปะวะ
เดนซื้อแบบซื้อเผื่อ
ซื้อเพื่อ
เราแลกกันไหมพี่เอาตังค์มาให้หนูเดี๋ยวหนูขายกางเกงให้อันเนี้ยเดี๋ยวหนูขายกางเกงตัวนี้ให้100 เดียวก็ได้นี่
แล้วฉันจะเอากางเกงตัวนี้ไปทำอะไรวะ
เฮ้ยพี่มิวซื้อ
เฮ้ย
อ๋อ
โอเคค่ะเอาค่ะ200ยังไงก็พี่มิวซื้อ100แล้วหนูมี100
ไหน
สุดๆไปเลยอะ
เก่งเกิน
นี่จะเป็นร้านแบบมีหมวกมีกางเกงโครงการ14นะคะทุกคนมาซื้อได้พี่เขาใจดีมากลดให้หนูด้วย
น่ารักมาก
ชิ้นนี้นะคะราคา230 บาทเราต่อมาจนได้ราคา200 บาทตอนนี้เราก็ได้กางเกงใหม่แล้วเราขายกางเกงตัวนี้ให้พี่ทีมงานนะคะแล้วก็ได้กางเกงตัวนี้กลับมา
สุดยอด เก่งมาก
กางเกงที่เราขายไปนี่เราซื้อมาเท่าไหร่
คือมันประมาณ550แล้วขายไปในราคา100 บาทนี่มันคุ้มปะวะ
ไม่คุ้มเท่าไหร่ลูกขาดทุน
ตอนนี้เหลือตังค์20 บาทอะ
อุ้ยเราเห็นแจ็คสัน ไม่ได้โปสเตอร์ค่ะเราสามารถซื้อได้ปะเป็นแบบกำลังใจ
โปสเตอร์พี่ใจ อ่า โอ้ยเหมาะมากกับพี่ไมค์
น่ารักได้
ใช่ไหม
เออ พี่ไมค์ชอบสีม่วงเหรอ
ตอนนี้เรากับออมค่อนข้างจะ complete แล้วเนาะสำหรับ่ลุควันนี้
ใช
เหลือภารกิจตามหากางเกงให้โจเองค่ะ
คิวทีมาริน
ใช
เพราะว่าโจอยากได้กางเกงสักตัวหนึ่ง
่
กลับไปดูร้านนั้นไหมเธอร้านนั้นก็
งั้นเราเดินย้อนกลับไปไหม
เออไป
ไป
เดินกลับ
อ่า
อุ้ยก็ได้มาได้งง
เลิศ ใช่ไหม ดีเนาะ
ที่ใจเธอตามหา
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า โลดา
ที่เกาหลี
โอ้ my god
ไปคอน4EVE นะสองรอบเลย
โอ้ยดีงาม โอ้ complete
สุดยอด
ว้าว อุ้ยน่ารักมากน้องอา
เอาก็ได้เดี๋ยวไม่ได้
เหมาะกับอามาก
เราเหลือ 200กับอีก200นะคะ คือเขายังไม่ทอนมา คือจริงๆอันเนี้ย390แต่ว่าเราขอพี่เขาขอ300ได้ไหม แล้วพี่เขาให้
สุดหล่อสุดยอด
ทุกคนคะตอนนี้เงินเราเหลือ เราก็เลยจะซื้อเฉาก๊วย
ซื้อจาก
เฉาก๊วยมีขนมครกไอ้ก้อนที่มันเป็นขนมครกดอกไม้ปะ
อ่า
มีไอติมหลอดซื้อไอติมหลอดดีกว่า
มีครบดอกไม้ไอติมหลอดโหอยากกินเลย
พี่เลี้ยงไหมฉันเลี้ยง ไม้ละ5 บาทถามจริง ตอนนี้ใช้แค่40 บาทเองอุ้ยพี่กินป่ะเดี๋ยวซื้อให้
เอาเลี้ยงด้วยฮะ
น่ารักมากเลี้ยงตากล้องแล้วล่าสุด ไอติมลวง
นี่แหละ
เออ โอ้ยน่ารักมาก
โว โอเค
โลด
มาอุดหนุนร้านนี้กันเยอะๆนะคะ
จริง
คนคะ100 เดียว ซื้อปลาหมึก ปลาหมึกบอกเลยอร่อย ยังไม่ได้กินแต่อร่อยไว้ก่อน
เงินเหลือเนาะ อุ้ยเหมาะหมดเลยอ่ะเหมาะกับอาอายหมดเลย เออ
โยโยโย คิดอยู่ว่าเงินที่เหลือนี่จะเอาไปทำอะไรดี
<laughs> ซื้อบ้านดีไหมนะ
โอ้โหยัง60นะคะ260 60ให้พี่ไหม ไม่ เอามาเลย
อุ้ย
เอาแบบนี้แหละ อันนี้หนูถาม ถ้าเรามีตังค์เหลือ เราได้คืน เราได้กลับบ้านปะงั้นหนูซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้ปะ ไม่ได้
<laughs>
เป็น feel love the earth
Love the earth,
ขอบคุณนะ
ย
yeah.
คะ มาซื้อได้นะคะกระเป๋าร้านนี้อุดหนุนน้องๆด้วยทุกคนน่ารักมาก
า
แต่เจ้าของร้านถ้าดูอยู่ก็ขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะคะ
เท่าไหร่นะคะ เราได้กางเกงแล้วค่ะทุกคน250 บาท
ปังมากกินแล้วหนึ่ง
กิน เขาสบายใจแล้วไง
เฮ้ย สวัสดี ฉันใช้ไม่กี่บาทเองในนี้
จริงเหรอ
จริง พี่ไม้ได้อะไรมาบ้าง
ลูกชิ้น อร่อยมาก
อืม
ปอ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  ทำได้หมดปะ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่มายอ่ะ เลี้ยงน้องมากน่ารัก หิวข้าวเลยตอนนี้เป็นเวลาจะ4 ทุ่มแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็แต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับภารกิจ1ชั่วโมง
ผู้หิวข้าว ฝนตกเหรอ
กับภารกิจ1ชั่วโมงกับ700 บาทนั่นเองนะคะ ให้ทุกคน
ชอบมาก
represent yourself หน่อยว่า
ฝนตก
ให้ทุกคน represent ตัวเอง ให้ทุกคน represent ตัวเองว่าตัวเองแต่งลุคยังไงให้มันเข้ากับแบบวาโซ
เริ่มจากยูเลย
อ่า
อ่ะเริ่มจากแฮนนานะคะ
อะไรอะไร
อ่าหาหา
คือต้องบอกก่อนว่าเงินเหลือเยอะ
จริงปะ
จริง แต่ว่าไปซื้อของกิน
อ่า
โอ้ ก็เดี๋ยวจะมา represent กัน เรามาในธีมแบบสบายๆเดินตลาดนะแฮนนานะคะ ได้ที่คาดผม39 บาท แล้วก็2ก็จะเป็นเสื้อนี่
ฟรี
ได้ฟรีนะจ๊ะ
แล้วไปบอกยังไงไปบอก
จริงปะเนี่ย จริง คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเดินรอบหนึ่งอะแฟนเขาบอก150แล้วเราแบบอุ้ยพี่101ไม่ได้หรอเขาก็บอกว่าอุ้ยสุดๆแล้วน้อง เดินวนไปอีกรอบ อุ้ยพี่อะหนูตัดสินใจแล้วเอาตัวนี้ก็ได้อ๋อพี่ให้ฟรีแฟนเขาอีกคนหนึ่งผู้หญิงอะมาบอกว่าให้ฟรีก็เลยได้เสื้อตัวนี้
อุ๊ยน่ารักจัง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระโปรงนี่ 250หรือ
กระโปรงน่ารัก
แฮนน่ามาก
200 เนี่ย จำไม่ได้
เออ
accessory อุ้ย
เก่งนะ
เขามีเยอะนะ
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นกระเป๋าผ้านั่นเอง
ได้เยอะนะ
ได้เยอะจริง
รักโลกร้อน ต่อแล้วต่ออีก 200 101 60 บาท
แฮนต้องได้แล้วหมา
จริงเหรอ60 บาทอะนะ
หรอ จบแล้วกับลุคแฮนนา
ว้าว
โห
ต่อแล้วต่ออีกก็มีอีกหนึ่งคนที่ต่อแล้วต่ออีก
ต่อเก่งมาก
คนเนี้
ไม่
ย
แต่ว่าเงินหมดตูดนะ
ใช่
เดินผ่านร้านนึงแล้วเห็นชุดนี้มันมาพร้อมกางเกง เป็นเกงลายอย่างนี้เหมือนกัน เกงตัวนี้ตอนแรก 230แต่ว่าเราอะเหลือเงินประมาณ120
อุ้ยเท่อยู่นะ
บาท มันไม่พอ มันขาดอีก100ก็เลยบอกว่าขายกางเกงที่มากับชุดเนี้ยขายพี่ทีมงาน100เพื่อที่เราจะเอาเงินไปซื้อกางเกง ก็เลยได้เงินจากพี่ชุดทั่วลุกแว่นนี้ก็ซื้อกับโจ
ยอมขาดทุน
ใช่ใช่
สร้อยนี้ก็ซื้อกับ
เก๋มาก
9 บาทนะคะคุ้มมาก ตอนนี้นะคะ เราเหลือตังค์อยู่20 บาท ยังเหลือนะ
อ่า
ยังเหลือนะเหลือ
ก่อนอื่นนะคะบอกเลยว่าเราไม่เหลือเงินเลยค่ะ
เลิศ
ทุกคนเสื้อตัวนี้เขาขาย390แล้วก็ไปต่อมาได้350แล้วก็กางเกงตัวนี้300อยู่แล้วสิ่งนี้กับสิ่งนี้ก็คืออย่างละ 39บาทแต่ว่ามันเป็นอย่างละ 100 แต่
ชอบสีม่วงมากเลยแน่เลยพี่ไมค์อ่ะ
แต่พวกไส้ตะออม
สร้อยนี่
โอ้ยก็ถือว่าแบบวันนี้
ใช้คุ้ม
ออก
ใช่
ใช้คุ้ม
ห้องด้วยแบบเงินแค่700 บาท
ใช่แต่ว่ามันก็ได้ลุคที่เรารู้สึกว่าเออมันก็
สวยมาก
complete ในแง่แบบเออดูลูกคุณหนูดีสำหรับแบบเออ 700
ลูกคุณเลิศ
เสื้อและกางเกงอันเนี้ย แค่อย่างละ150เองจริง
จริง
คันมากอ่ะ
หาร้านเก่งมาก 150 เอง
เออหาร้านเก่งมากเลยอ่ะ
สวยมากนี่ชอบตรงนี้
เออเนี่ยกางเกงมันเก๋มากเลยอ่ะ
อันนี้ได้ต่อป่ะหรือว่าไม่ต่อไม่ต่อเลย
ไม่ต่อ มัน original price
150 นะ หมวกก็150ยังเหลือเงิน250
เลิศ
ได้อะไรมาบ้าง
ได้กางเกงร้านเดียวกับ แต่เนี้ย250ได้หมวกมาก็ร้านเดียวกับพัน
อันนี้เขาจะเป็นสายไม่ต่อแล้ว
จริงๆนี่ก็ต่อไม่เก่งกูไปกับมึงเลยได้ต่อเลย
อ๋อ
250เหมือนกันก็แว่น50แล้วก็ได้แหวนมาอันละ20
คือสองคนเนี้ยแวะบ่อยแวะบ่อยแล้วก็จะคุยนานแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปจากตรงนี้
<laughs>
ที่เราอยากได้
อ่า
ของหนูมีเสื้อ อันนี้
เสื้อคลุม
ก็เราต่อเหลือ 300 จาก 390
ได้ต่อไหมอยากรู้ได้ต่อไหมต่อแต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ใครต่อให้
พี่แอนนี่กับพี่แฮน
โอ้โหแข็งแกร่งมากเลยนะ
ต่อให้ได้กางเกงมาแล้วก็ได้อ
อ่า
c เซสซอรี่
กางเกงนี่เขาก็ลดให้
อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
เขาลดให้เหลือ200ป่ะ
ใช่
ต้องแบบสะกิดแบบ
ไปต่อเลยต่อเลยเอาไปกับแบบแฮนนาแล้วมีพี่แอนนี่แข็งแกร่งมากเลยนะ
อื ม
ถูกต้องมาก
ก็เลยเลือกแบบเลือกคนจากกลุ่มไปแบบแข็งแกร่งไปช่วยเรา
แข็งแกร่งมากเลยนะ
โลด
ลูกชิ้นอร่อยมากเรารู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่ง
อ่ะโจพูดไปแล้วเหรอ
เออ
อืม
ใช่ไม่ในงบที่เงินตัวเองแล้วค่ะเงินหมดแล้ว <laughs> ก็คือไอ้ลูกชิ้น
โอ้ยไม่อยากจะขิงนี่เงินตัวเองกินทั้งปลาหมึกทั้งไอศครีม
อ่า
แต่ประเด็นก็คือลูกชิ้นอร่อยมาก
อ๋อไปดูกางเกงแต่ว่าไม่ได้เจ้าของร้านอะไม่รู้จักแต่ว่าลูกค้าบอกว่า นี่เขาไปสักลายทานตะวันรอยช้าง
อุ้ย
<laughs> น่าร
ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากแล้วก็แบบเออเจอกันคอนเสิร์ตนะ
ัก
เ
จะมีคอนเสิร์ตนะคะทุกคน
ขายของขายของ
เลิ
นี่นะคะก็เป็นลุคที่แบบพวกเราได้
ศ
match กันกับวาโก้มูที่ออกใหม่นะคะบอกเลยว่าสวยใสน่ารักมากเหมาะกับวัย teen วัยใสมากคือแบบแต่งสไตล์ไหนก็ได้นี่อาจจะเป็นเท่ๆใคร
match ได้หลาย
อ่ะ
จะแบบแต่งเท่ๆวินเทจหรือ่ว่าจะเป็นแบบชิลๆหรือว่าแบบแฟชั่นแฟชั่นน่ารักสดใสก็ได้หมดนะคะ
<laughs> คนเท
ได้ทุกลุคจริงๆได้ทุกสไตล์เรียกว่าแบบครบมาก
เลิ ศ
match ง่ายมาก วาโก้เขารู้ใจอะไรนะ
รู้ใจเพื่อนสา
อ่า
ว
น่ารัก
ขายเก่งมาก
ใช่เออจริงอันนี้ใส่สบายจริง
สบายมาก
หนูเป็นอะไรลูก
สำหรับใครที่อยากจะใส่วาโก้แบบเราเก๋ๆนะคะ
<laughs>
สามารถสั่งซื้อได้ที่วาโก้ช้อปปิ้งออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลย
ใช่ค่ะ
ขายเก่ง
ที่สำคัญนะคะ Smart Size มี
ยา
S M L เลือกได้เลยไม่ต้องเรื่อง
จริง
ไม่ต้องคิดเยอะแบบ
เยอะ
A B 3 อะไรเท่าไหร่ยั่งไง
ใช ง่ายมาก
S M L จบ
ง่ายมากง่ายสุดๆเฮ้ยนี่เราหายเหนื่อยแล้วเรา
ชอบแว่นตาออกมาก
ไปของไป
ไป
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 ท้ายนี้นะคะวันนี้ก็เป็นการใช้วันพักผ่อนของเราได้แบบสนุกแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากทั้งหมด ก็อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด กด กด แล้วก็กด แล้วมาพบกันใหม่นะคะกับ
น่ารักมาก4EVE ว้าว
One day with
มาจบแล้วค่ะ จะบอกว่าเป็นการไปเที่ยวที่แบบสนุกสนานมากเลยนะคะ น้องๆไปจอยกันมากเลยไปช้อปปิ้งอย่างที่น้องๆชอบอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างกาเกิลนะคะ ที่เข้าน้องๆนะคะ เลิศมากแบบคนเก๋คนเท่คนปังนะคะ แล้วก็แบบว่าน้องๆก็ไปช็อปกันแบบสนุกสนานนะในงบ 700 ทุกคนทุกคนก็คัดสรรกันมานะคะ บางคนก็ได้ฟรี แล้วก็แฮนก็คือเก่งมากในการต่อราคานะคะ อยากจะแบบหยิบแฮนไปเที่ยวบ้างเหมือนกันนะคะ ไปต่อราคานะคะ ต่อไม่เก่งเหมือนกันนะคะ เก่งมากทุกคนแล้วคือแบบว่าเหมือนวาโก้เข้าบ่อยมากเลยนะดีใจมากเลยนะคะ ต้องเป็นพรีเซนเตอร์ไปแล้วไหมคะยังไง บอกว่าน้องๆเนี่ยได้ไปเที่ยวได้ไปก็ยังถ่าย vlog มาให้เรานะคะ ถือว่าแบบน้องก็ขยันมากเลยนะทุกคนก็บอนพักผ่อนแบบใดจริงๆก็อยากให้น้องพักผ่อนกันเยอะๆนะคะ จริงๆก็ได้กลับมาดู vlog น้องเนี่ยน้องเก่งมากเลยนะได้แบบคือถึงจะไปเที่ยวไปพักผ่อนยังไง แต่น้องก็ต้องแบบว่าทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ปีนี้ก็คือว่าขอให้น้องไปพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็น้องใกล้จะ subscribe ถึงล้านคนแล้วนะยังไงก็รอติดตามเลยนะว่าแบบจะล้านคนเมื่อไหร่นะคะ subscribe นะคะใครมีแบบว่า YouTube เยอะๆนะคะ ไป subscribe น้องๆกันนะคะ จะบอกว่าแบบรอความสำเร็จของน้องมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆจ้า ประมาณนี้นะคะทุกคนยังไงพบกันใหม่ reaction ครั้งหน้านะจ๊ะอยากให้ทำอะไรก็บอกกันมานะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาแบบว่าดูพี่กุ้งนะคะ reaction นะแล้วก็เฝ้ารอทุกคลิปของ 4EVE นะคะ พี่ดีใจมากเลยที่ได้แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของทุกคนนะคะ ที่ทำมา reaction ของ 4EVE นะคะก็ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ พี่เห็นทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มาติ่ง 4EVE ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย